สวัสดีครับหมอเต้ยวินเซนต์นะครับนายแพทย์วุฒิวัฒน์อนุพันธ์สว่างนะครับอยู่ที่วินเซนต์คลินิกสาขาอโศกครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำ Body Contouring ครับผม การดูดไขมันคืออะไร แล้วก็สามารถดูดส่วนไหนได้บ้างนะครับ การดูดไขมันก็คือการที่เราใช้นวัตกรรมอะไรก็ได้นะครับ ในการช่วย remove หรือเอาไขมันออกจากร่างกาย หน้าท้อง ต้นขา ต้นแขน คางสองชั้น แก้มนะครับ จริงๆทำได้ทุกส่วนเลยนะครับ ที่ไม่มีอันตรายนะครับ มีตั้งแต่การดูดแบบดั้งเดิม ก็คือการใช้หัว suction ธรรมดานะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องมือที่แบบหรูหรามากขึ้นนะครับ เทคโนโลยีดีขึ้น เพื่อช่วยเอื้ออำนวยในความปลอดภัย แล้วก็ความสะดวกสบาย สามารถดูดไขมันออกมาได้เกลี้ยงมากขึ้นครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องของการดูดไขมัน หรือต้องการปรับเปลี่ยนรูปร่างตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น Body Contouring ส่วนใดก็ตามนะครับ ก็สามารถมาปรึกษากับผมได้นะครับ หมอเต้ยวินเซนต์ครับที่วินเซนต์คลินิกสาขาอโศกครับผม